เช้านี้ผมมาตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณแยกรัชโยธินนะครับขณะนี้ผมอยู่บนสะพานข้ามแยกรัชโยธินนะครับจะเห็นได้ว่าด้านล่างขณะนี้หัวน้ำนั้นได้ไปถึงบริเวณถนน พหลโยธินนะครับอยู่บริเวณซอยพหลโยธิน 23 นะครับเราไปตรวจสอบเมื่อสักครู่นี้แล้วก็น้ำส่วนใหญ่นั้นก็จะไหลจากถนนพหลโยธินด้านเหนือลงไปยังห้าแยกลาดพร้าวนะครับบางส่วนก็ผุดออกมาจากท่อระบายน้ำนะครับปรากฏว่าบางจุดนั้นระดับน้ำเนี่ยก็ได้ท่วมสูงถึงบริเวณริมฟุตบาทแล้วนะครับแล้วบางจุดก็ได้ล้นเข้าไปบริเวณฟุตบาทแล้วนะครับทำให้การจราจรบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะติดขัดประชาชนเดินทางยากลำบากเลยทีเดียวนะครับก็มีเพียงรถบัสขนาดใหญ่รวมไปถึงรถที่ยกสูงเท่านั้นที่สามารถผ่านไปได้บริเวณแยกรัชโยธินแห่งนี้นะครับก่อนหน้านี้ครับเราได้เดินทางเข้าไปที่ถนนรัชดาภิเษกนะครับโดยเลี้ยวขวาปรากฏว่าระดับน้ำนั้นก็ค่อนข้างที่จะท่วมสูงเลยทีเดียวนะครับบางจุดนั้นก็เลยฟุตบาทขึ้นมาแล้วประชาชนนั้นยังคงเดินทางออกมาเพื่อที่จะไปทำงานนะครับจุดนี้รถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้แล้วมีเพียงรถยกสูงรวมไปถึงรถเมล์ของขสมก.เท่านั้นที่ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับเรามุ่งหน้าไปที่ศาลอาญานะครับก็พบว่าฝั่งขาเข้านั้นมีน้ำท่วมขังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ขณะที่ฝั่งกลับกันนั้นสถานการณ์ยังคงปกติครับมีบางจุดเท่านั้นที่มีน้ำผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำส่วนน้ำที่ไหลเข้ามาจากถนนพหลโยธินนะครับก็ได้ไหลเข้าไปท่วมในซอยต่างๆจุดนี้รถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้แล้วนะครับ เราพบว่าหัวน้ำตอนนี้นั้นอยู่ที่บริเวณแยกรัชดาตัดกับถนนลาดพร้าวนะครับ ขณะที่ฝั่งกลับกันนั้นก็ยังมีสถานการณ์ที่ปกติยกเว้นบริเวณ หน้าศาลอาญาเท่านั้นนะครับที่มีบางจุดนั้นน้ำได้ผุดขึ้นมาจากท่อแล้วก็ไหลมาจากถนนพหลโยธิน ทำให้ บางจุดนั้นระดับน้ำนั้นก็ท่วมขึ้นมาถึงฟุตบาทแล้วนะครับ สำหรับประชาชนที่ขับรถ ขึ้นมาจาก ศาลอาญาเพื่อที่จะมุ่งหน้ามาที่แยกรัชดาขออภัยครับแยกรัชโยธินนั้นนะครับ ทางตำรวจนั้นให้ยูเทิร์นกลับนะครับบริเวณก่อนถึงสะพานข้ามแยกรัชโยธินนะครับเนื่องจาก ขึ้นไปเรื่อยๆบริเวณนี้รถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้อีกแล้วครับ ขณะที่ด้านล่างสะพานกลับรถรัชโยธินนั้นนะครับ ก็มีป้ายจราจรที่มีการเขียนระบุไว้นะครับว่าตั้งแต่บริเวณหน้าห้างเมเจอร์ขึ้นไปจนถึงบริเวณแยกเกษตรนั้นนะครับมีระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 60 เซนติเมตรรถเล็กนั้นไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้แล้วครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้านะครับจะเห็นได้ว่าขณะนี้น้ำนั้นได้ไหลไปจนถึงบริเวณ5แยกลาดพร้าวแล้วนะครับรถเล็กยังคงสามารถที่จะสัญจรไปมาได้อยู่นะครับเพราะว่าระดับน้ำนั้นยังไม่ท่วมสูงมากขณะที่ด้านซ้ายมือของผมนี้ก็คือปตท.สำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของ Energy Complex ซึ่งเป็นที่ตั้งของสปภ.ในขณะนี้ด้วยนะครับฝั่งนู้นระดับน้ำยังไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าฝั่งขาเข้าขณะนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราได้ไปที่บริเวณถนนด้านหน้า ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่หรือว่า SCB Park นะครับปรากฏว่าน้ำนั้นได้ท่วมสูงขึ้นมากกว่าเมื่อวานรถเล็กนั้นไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาบริเวณนั้นได้แล้วนะครับ ขณะที่บริเวณเกาะกลางถนนนั้นระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับสูงเกือบมิดล้อของรถยกสูงแล้ว ขับมาสักนิดหนึ่งเราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเข้ามาที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่5แยกลาดพร้าวน้ำนั้นได้เข้าท่วมพื้นที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้านะครับรถเล็กยังคงสัญจรไปมาได้อยู่นะครับขณะที่ปั๊มน้ำมันนั้นปิดให้บริการแล้ว ส่วนบริเวณหน้า อาคารชินวัตร 3 นั้นระดับน้ำก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับน้ำนั้นได้ล้นขึ้นมาจากบริเวณคูระบายน้ำ ด้านหน้าอาคารนะครับประกอบกับน้ำที่ไหลมาจากบริเวณถนนรัชดาภิเษกนะครับ ขณะนี้จะเห็นได้ว่าหัวน้ำนั้นก็มาอยู่ที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวแล้วนะครับ ขณะที่บริเวณหน้าโรงเรียนหอวังขณะนี้กลายเป็นที่จอดรถของรถเมล์ขสมก.นะครับเพื่อที่จะรับส่งประชาชนในขณะนี้ครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในช่วงเช้าของวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าน้ำนั้นได้เพิ่มระดับสูงขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะไหลเร็วขึ้นมาทีเดียวเมื่อวานนี้ในช่วงค่ำนั้นยังอยู่ที่บริเวณแยกรัชโยธินนะครับแต่ว่าผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับขณะนี้ระดับน้ำก็ได้เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มาถึงบริเวณ5แยกลาดพร้าวแล้วครับวีรนันท์ กันหา Voice TV รายงาน